กิจกรรมเพื่อหาเงินอย่างเช่น วิ่งการกุศลอะไรประมาณนี้นะครับหรือรำวงย้อนยุคอะไรก็ว่าไปนะครับจัดมวยอะไรประมาณนี้ตีกอล์ฟ แล้วก็หาทุนไปเรื่อยๆนะครับแต่ดูแล้วอาสาสมัครเราในส่วนใหญ่ นะครับคงจะจัดวิ่งไม่ได้หรอกเนาะ จัดจัดโต๊ะจีนจัดรำวงย้อนยุคเนี่ยคงจะได้อยู่ นะครับอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจัดแน่ครับปีหน้าเราจะจัดใหญ่โตครับอาสาสมัครทั้งจังหวัดนะครับเรามารวมกันรำวงย้อนยุคเราขายโต๊ะนะครับ โต๊ะ ส่วนนางรำก็ นะ นางรำก็พวกเรานี่แหละ แต่ปัญหาว่าใครจะมารำ ใครจะมาซื้อบัตรรำ เออนะครับ ประกาศ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับกิจกรรมปีหน้าเนี่ยเราจะมีอยู่โดยเฉพาะวันอาสาสมัครกลุ่มลึกนะครับปีหน้าวันที่ยี่สิบวันที่สิบหกมีนาคมนะครับก็จะต้องมีกิจกรรมนะครับที่นี่ นะครับ ช่วงนี้ท่านใดที่ทำภารกิจอย่างเช่นเป็น